เตรียมต้มน้ำไว้เนาะพี่น้อง ส่วนหมูแม่นแส่วคำได้ทำการลวกแล้วเรียบร้อยเนาะ ลวกน้ำร้อนแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะแม่นหมากชูเนาะ ที่ว่าแส่วคำตัดทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย มาเตรียมปรุงเนาะ เฮาก็จะมาเตรียมเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็จะใส่หมากเด่นลงไปในหม้อ ในหม้อของแส่วคำก็จะมีเกลือแล้วก็ผงนัวลงไปแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่หมากเด่นลงไปเนาะ เมื่อน้ำฟดแล้วเฮาก็มาใส่จอกหมูเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นแส่วคำก็จะต้มปะไว้เนาะ จนกว่าดูกหมูมันจะเปื่อยเนาะ หรือว่าสุกกว่านี้เนาะ เพราะว่าดูกหมูนี่แม่นแส่วคำลวกน้ำร้อนเนาะ ล้างน้ำเกลือลวกน้ำร้อน ให้ไขมันออกเนาะ วันนี้เฮาก็จะเฮ็ดสองเมนูเนาะ หนึ่งก็คือต้มส้มจอกขาหมูใส่หมากชูเนาะ และอีกเมนูที่สอง แส่วคำก็จะมาเฮ็ดผัดผักเนาะ ผัดผักเต้าหู้เนาะ ใส่กะหล่ำเนาะพี่น้อง ส่วนผัดผักเนาะ แส่วคำก็บ่ได้ถ่ายตอนวิดีโอเริ่มต้นให้ทุกคนได้ชมเนาะ เพราะว่าจะมาถ่ายตอนใกล้สิเสร็จแล้วแล้วเนาะพี่น้อง แส่วคำก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ อยู่ในผัดผักของแส่วคำในมื้อนี้ก็จะมีเต้าหู้ กะหล่ำ เห็ดเนาะพี่น้อง แอสาลี แล้วก็น้ำมันหอยเนาะ ที่ว่าแส่วคำกำลังใส่ลงไป จะมีผงนัว แล้วก็น้ำตาลเนาะพี่น้อง ที่ว่าแส่วคำผสมลงไปเป็นผัดผักรวมของแส่วคำในมื้อนี้เนาะ เมื่อหม้อฟดแล้วเฮาก็จะมาใส่หมากชูเนาะพี่น้อง ใส่หมากชูลงไปเลยเนาะ แกงต้มส้มขาหมูใส่หมากชูเนาะพี่น้อง สูตรของแส่วคำก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะ เพียงแต่เกลือ ผงนัว แล้วก็ขิงเนาะพี่น้อง แส่วคำใส่ขิงลงไปหน่อยนึงเนาะ แต่ว่าเพื่อดับกลิ่นคาวของขาหมูเนาะ แต่ว่าแส่วคำบ่ได้ถ่ายตอนแส่วคำใส่เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าแส่วคำเฮ็ดอาหารแต่ละอย่างมันง่ายๆ เนาะ สุดท้ายก็จะมาเติมด้วยใบบัวละพาเนาะ เพื่อเพิ่มความหอมของเมนูนี้เนาะ อันนี้เป็นเมนูที่สองของแส่วคำเนาะ ที่ว่าแส่วคำได้เฮ็ดไว้เนาะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ ผัดผักกะหล่ำใส่เต้าหู้เนาะ เต้าหู้ใส่ผักกะหล่ำเนาะ แอสลีเนาะพี่น้อง อยู่ในนี้ก็จะมีแอสลี มีเต้าหู้ มีหมากเด่น แล้วก็กะหล่ำเนาะ ที่ว่าแส่วคำได้ผัดลงไปเนาะ มาเจ้า กินผัดผักรวมนำกันกับต้มส้มขาหมูเนาะ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ